ไฟหน้า V30 นะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ลูกค้าดูอันนี้ของเก่าเขาใส่รุ่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูผมถอดออกมาแล้ว นี่ อันนี้หลอดเก่าเขานะ เนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะใส่ไอ้หลอด V30 เข้าไปนะครับเดี๋ยวจะเทสให้ดูนะผมให้ดูข้างขวาเขาก่อนที่เขา หลอดที่ลูกค้าเขาใส่มานะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นะดูไฟเขานะ เปลี่ยนสีได้ด้วยนะของเขา โอเคเดี๋ยวผมจะใส่ไฟของผมให้ดูนะ แล้วเปรียบเทียบกันซ้ายขวา นี่นะใส่เข้าไปเรียบร้อยผมจะเปิดให้ดูนะจำได้ไหมว่าเมื่อกี้มันเป็นยังไง
ไฟซ้ายไฟ
นะจำได้ไหมว่าเมื่อกี้ไฟมันเป็นยังไง ดูนะ
ดูเนื้อไฟ
เห็นไหม
อันนี้นะ เห็นไหมอันนี้ไฟเก่านะอันนี้ไฟใหม่
ไฟมันทำไมไฟมันเตี้ยด้วยข้างเนี้ย
เดี๋ยวตั้งขึ้นนิดนึงตั้งขึ้นนิดนึง
แปลว่า ต้องทำอะไรมาเยอะเลยข้างเนี้ย ไฟมันออกไม่เต็ม
เห็นไหมเนี่ยเราดูเนี่ย
เนี่ยดูด้วยตารู้เลยไฟมันลงมาแค่นี้เองมันควรจะไปนู่นเดี๋ยวเราจัดการให้ลูกค้าก่อนนะครับเราปรับขึ้นมาสูงหน่อยนะครับเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้เอง
บางกว่าเห็นไหม คือ
นะเดี๋ยวเราใส่ข้างขวาข้างหนึ่งนี่เดี๋ยวเราดูระยะแค่ไหนเนี่ยจะเตี้ยไปนิดนึงด้วยอาจจะต้องขึ้นมาอีก ตัวตั้งไฟนะครับเขาอยู่ตรงนี้ นี่
แต่เราเอาขึ้นมาอีกหน่อยดีกว่า
อันนี้ไฟสูงต่ำนะครับเนี่ยอันนี้ นี่ไขควงแทงลงไปตามรูนี่นะ เนี่ยนะ หมุนขวาขึ้นนะครับผมหมุนขวานะสังเกตไฟเห็นไหมไฟมันขึ้นเห็นไหม
ก้อนที่สองอ่ะ
เห็นไหม
นั่นแหละนั่น
เห็นไหมไฟมันขึ้นแล้ว
พอดีนั่นน่ะพอแล้วพอแล้ว
เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะใส่ข้างขวานะข้างขวาผมเอาออก ข้างขวาผมเอาหลอดออกนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นข้างซ้ายว่าชัดไม่ชัดนะ อันนี้มันยังเป็นหลอดเดิมอยู่เดี๋ยวเราเปิดหน้าให้ดูอีกทีนะ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กผมถอดปลั๊กไว้เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กให้ดูอีกทีหนึ่งว่า ไฟมันเป็นยังไงนะ
นะเนื้อไฟต่างกัน
โอเคอันนี้ไฟเขาติดแล้วนะ ไฟข้างขวาอยู่แค่นี้เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ไฟข้างซ้ายนะครับอันนู้น ผมปิดให้ดูนะปิดแล้วเปิดนะ ผมเปิดนะ
คืออย่างนี้
ดูนะเห็นไหม
ไฟเนี่ยมัน
ผมปิดเปิดนะ
จริงแต่ถ้ามุมไฟไม่ได้
นี่สังเกตเลยเนี่ยไอ้ไฟข้างขวาเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าเห็นไหมข้างซ้ายสีเหลือง
แล้วถ้าพวกไฟ เราต้องมี ต้อง
เห็นไหม โอเคนะผมเปลี่ยนไฟข้างขวาแป๊บหนึ่ง ผมใส่ไฟเรียบร้อยนะจำได้ไหมเมื่อกี้สว่างแค่ไหนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเอากระโปรงผมเปิดไฟนะ ไง ข้างขวาเต็มเหนียวเลยข้างซ้ายโอเคไหมเมื่อกี้ข้างซ้ายมันตกนี่ผมตั้งไฟให้ด้วยนะ
ลองขวาไหม
ดูนะเอาผมดูนะผมบังให้ดูนะอันนี้ไฟข้างขวา บังไฟข้างขวาเสร็จแต่ไฟข้างซ้ายเอาออกมาครับเอาบังไฟข้างซ้ายติดแต่ไฟข้างขวาขวาไปไหน
ขวา
ขวาหาย เดี๋ยวเราต้องตั้งไฟข้างขวาก่อนขวาหาย เหลืออยู่แค่นี้หายไปเลยเนี่ยไฟมันไม่สว่าง เท่ากับว่าตอนนี้ไฟมีแต่ข้างซ้ายเดี๋ยวเราตั้งไฟข้างขวาก่อน
ก็เลยมองไม่เห็นเริ่มกลับมาก้อนได้ไหม
โอเคมาละ เส้นไฟกลับมาแล้วเห็นไหม
เริ่มกลับมาแล้ว
เดี๋ยวเราต้องดึงอันขวาเนี่ยเข้ามาข้างซ้ายหน่อย
ตั้ง
ซ้ายขวาทางนี้
แต่ว่าต้องขึ้นหน่อย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ข้างขวาเนี่ยไฟมันจะต้องตรงๆนะครับมันจะต้องไม่เอียงนะ เดี๋ยว เราหมุนตั้งดูก่อน เดี๋ยวผมตั้งแป๊บหนึ่งตอนนี้เส้นไฟมันยังเอียงซ้ายอยู่ เดี๋ยวผมตั้งให้มันกลับเข้ามาก่อน ตอนนี้ผมตั้งมาเท่ากันนะผมบังขวานะเห็นไหม เห็นไหมไฟมันเพิ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหม เห็นไหมผมบังขวา โอเคผมบังซ้ายนะ โอเคไหม ไฟมันสว่างขึ้นมาแล้วโอเคดีกว่าเดิมเยอะอย่างนี้